สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ MixxSpoil และผม Mix ครับ หลังจากที่เราได้ดำดิ่งสู่ความหลอนในธี่หยดภาคหนึ่งและไขปมแค้นในธี่หยดภาคสองหยดแม่ยักษ์กันไปแล้ว วันนี้ผมจะพาคุณมาปิดฉากตำนานที่ถูกเล่าขานนี้ กับบทสรุปสุดท้ายที่ทุกคนรอคอยในธี่หยดภาค สาม บทสรุปคำสาปครับ ผมจะเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้คุณฟังแบบละเอียดยิบทุกซอกทุกมุม เพื่อให้คุณสัมผัสกับบทสรุปของความหลอนได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องไปดูหนังเองแม้แต่นาทีเดียว คุณเคยคิดไหมครับว่า บางครั้งการจบลงอาจเป็นแค่จุดเริ่มต้นของอีกสิ่งหนึ่ง แม้ครอบครัวของยักษ์จะผ่านพ้นเรื่องราวเลวร้ายมาถึงสองภาค แต่ดูเหมือนว่าเสียงธี่หยดก็ยังคงไม่ยอมจากไปง่าย ๆ มันยังคงก้องกังวานอยู่ในความทรงจำและอาจจะยังคงรอคอยโอกาสที่จะกลับมาทวงคืนบางสิ่ง และในภาคสุดท้ายนี้คำสาปที่เคยถูกปลุกขึ้นมาในอดีต อาจจะยังคงส่งผลกระทบต่อชีวิตของพวกเขาอย่างไม่คาดฝัน ไม่ใช่แค่ในจิตใจ แต่บางทีอาจจะเป็นในรูปแบบของโชคร้าย ความเจ็บป่วย หรือเหตุการณ์แปลก ๆ ที่ยังคงวนเวียนอยู่รอบตัวคนในครอบครัว โดยเฉพาะผู้ที่เคยถูกวิญญาณเข้าสิงอย่างแย้ม หรือผู้ที่เผชิญหน้ากับมันอย่างยักษ์ ภาคนี้จะเปิดเผยให้เห็นว่าการปลดปล่อยวิญญาณไปสู่สุคติ ไม่ได้หมายความว่าคำสาปจะสลายไปโดยสิ้นเชิงเสมอไป บางครั้งคำสาปก็เป็นพลังงานด้านลบที่ถูกสร้างขึ้นมา และต้องการการแก้ไขที่ลึกซึ้งยิ่งกว่านั้น เราจะได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับคนในครอบครัว หลังจากเหตุการณ์ร้ายๆที่ผ่านมา พวกเขายังคงใช้ชีวิตด้วยความหวาดระแวง และรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่จบสิ้น เหมือนมีเงามืดคอยตามติดอยู่ห่างๆ เสียงธี่หยดอาจจะไม่ได้ดังออกมาจากลำคอใครแล้ว แต่มันกลับมาในรูปแบบของความรู้สึก หรือลางบอกเหตุที่น่าขนลุก ในภาคนี้เรื่องราวจะพาเราไปพบกับปริศนาใหม่ๆ ที่เชื่อมโยงกับคำสาปธี่หยดที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับแม่ยักษ์โดยตรงแล้ว แต่อาจจะเป็นต้นตอที่ลึกซึ้งกว่านั้น หรือเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการสร้างคำสาปขึ้นมาตั้งแต่แรก ที่ไม่เคยถูกเปิดเผยในภาคก่อนๆ อาจจะเป็นบุคคลในอดีตที่ยังคงมีชีวิตอยู่ หรือเป็นวิญญาณร้ายตนอื่นที่ถูกปลุกขึ้นมาโดยไม่ตั้งใจจากเหตุการณ์ที่ผ่านมา ครอบครัวของยักษ์จะถูกดึงกลับเข้าสู่วังวนของความหวาดกลัวอีกครั้ง เมื่อมีเหตุการณ์แปลกประหลาดที่น่าสะพรึงกลัวเกิดขึ้นรอบตัวพวกเขา ซึ่งอาจจะรุนแรงและคาดไม่ถึงกว่าเดิมอีก อาจจะมีตัวละครใหม่ๆ เข้ามาเกี่ยวข้อง ที่จะช่วยหรือเป็นอุปสรรคต่อการคลี่คลายปริศนาครั้งนี้ ยักษ์ในฐานะผู้นำครอบครัวจะต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายที่ใหญ่หลงกว่าเดิม เพราะคราวนี้พวกเขาไม่ได้ต่อสู้กับวิญญาณที่มีที่มาที่ไปชัดเจน แต่เป็นคำสาปที่ฝังลึกในกาลเวลา และอาจจะส่งผลกระทบต่อชะตาชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาล เพื่อที่จะยุติวงจรแห่งความหลอนนี้ให้ได้ ยักษ์และครอบครัวจะต้องตามหาต้นตอของคำสาปธี่หยดที่แท้จริง ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ วัตถุโบราณ หรือความลับที่ถูกเก็บงำไว้ในอดีตกาล การเดินทางในภาคนี้จะเป็นการประจนภัยที่เต็มไปด้วยอันตรายและอุปสรรค พวกเขาจะต้องรวบรวมข้อมูล ไขปริศนา และทำพิธีกรรมบางอย่างเพื่อถอนคำสาปให้สิ้นซาก ไม่ใช่แค่การขับไล่วิญญาณอีกต่อไป การต่อสู้ในภาคสุดท้ายนี้จึงไม่ใช่แค่การต่อสู้กับสิ่งเหนือธรรมชาติ แต่เป็นการต่อสู้กับโชคชะตา การแก้ไขความผิดพลาดในอดีต และการนำพาครอบครัวไปสู่การปลดปล่อยที่แท้จริง ที่จะทำให้พวกเขาและลูกหลานในอนาคต หลุดพ้นจากวังวนของธี่หยดได้อย่างถาวร ภาคนี้จะปิดฉากตำนานธี่หยดด้วยบทสรุปที่ชัดเจน ตอบคำถามทุกอย่างที่เคยค้างคา และอาจจะทิ้งข้อคิดบางอย่างเกี่ยวกับการใช้ชีวิต และการประเชิญหน้ากับผลกรรมไว้ให้เราได้ขบคิดกันครับ สำหรับผมแล้ว ธี่หยดภาค สาม ไม่ได้เป็นแค่การปิดฉากเรื่องราวความหลอนเท่านั้นนะครับ แต่มันคือการสำรวจลึกลงไปในประเด็นของชะตากรรม และการทำลายวงจรของผลกรรม บางครั้งสิ่งที่เราเผชิญอยู่ อาจเป็นผลพวงจากสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต ที่อยู่เหนือการควบคุมของเรา แต่ถึงแม้ชะตาจะกำหนด เราก็ยังคงมีทางเลือกที่จะต่อสู้ เรียนรู้และหาทางเปลี่ยนแปลงมันได้ การกล้าที่จะเผชิญหน้ากับคำสาปที่เก่าแก่ การค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ และการร่วมมือกันของคนในครอบครัว คือกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่อิสรภาพที่แท้จริง จากความหวาดกลัวทั้งปวงครับ เรื่องราวของธี่หยดภาค สาม บทสรุปคำสาปจะนำพาเราไปสู่จุดสิ้นสุดของตำนานความหลอนนี้อย่างแท้จริงครับ แต่มันจะเป็นจุดจบที่แท้จริงของเสียงธี่หยดหรือไม่ และคุณคิดว่าการแก้ไขผลกรรมในอดีตนั้นสำคัญแค่ไหนในการสร้างอนาคตที่สงบสุขครับ สำหรับวันนี้ MixxSpoil ต้องขอลาไปก่อนนะครับ หวังว่าการเจาะลึกเรื่องราวของธี่หยดภาค สาม บทสรุปคำสาปนี้ จะทำให้คุณเต็มอิ่มกับบทสรุปของตำนานความหลอนนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อไม่ให้พลาดทุก อี พี ถัดไป และถ้าคุณชอบการเจาะลึกเรื่องราวแบบนี้ ก็กดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณได้ฟังด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ